สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลบะนะคะ จากร้านเต็นท์รถปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ วันนี้บะมานำเสนอ Toyota Revo นะคะ 2.4 Entry ตอนเดียวนะคะ เกียร์ธรรมดา รถปีใหม่ล่าสุดเลยนะคะ รถปี 2022 คันนี้นะคะ ในราคาเพียง 539,000 บาทนะคะทุกคน คันนี้นะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ รถเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ด้านหน้าคือเป็นแม็กคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าแบบนี้ไฟแบบนี้นะคะ เดิมโรงงานแท้แน่นอนนะคะ แม็กคู่หน้านะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ล้อหลังกระทะผ่าแล้วนะคะคันนี้ คันนี้ก็คือจะเป็นคอกเตี้ยนะคะ ใครสนใจใส่เป็นตู้ทำให้ได้นะคะ คอกตู้เปลี่ยนได้เลยสำหรับรถปี 2022 คันนี้เนี่ยผ่อนอยู่เริ่มต้นนะคะ 9,000 กว่าบาทค่ะ 84 งวด อันนี้เป็นคอกเสมอเก่งนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากใส่คอกสูงกว่านี้ได้ไหม ได้นะคะ ใส่คอกสูงกว่านี้ก็ได้ หรือจะเป็นจากคอกเป็นตู้ก็ได้เหมือนกัน ล้อหลังกระทะผ่า ล้อหลังเป็นแบบนี้เลย ไม่แน่ใจว่ากระทะผ่าหรือเปล่า ยางใหม่นะคะ ดูสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะคะทุกคน สำหรับภายในคันนี้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ เลขไมล์น้องคือน้อยมากนะคะทุกคน เดี๋ยว เอานี่แอบก่อนอึ๊บ อันนี้เลขไมล์น้องนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา แบบนี้นะคะ มีจอใช้ได้ปกติเลยนะคะ คันนี้ใช้ได้ปกติเลย เป็นรถปีใหม่ เป็นรถปี 2022 เลยนะคะ ทุกคน เป็นเบาะหนังนะคะ ตะเข็บยังไม่มีปีหนังยังไม่มีปีเลยนะคะสำหรับคันนี้ในราคา 539,000 บาทนะคะ ไม่อยากได้แม็กลายนี้คุณบ้าเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้นะคะ ขอแค่ทุกคนบอกนะว่าอยากได้แม็กลายไหนบอกบ้าได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ 539,000 บาทนะคะ เป็น 2.4 Entry นะคะ เป็นรถปีใหม่ด้วย เป็นรถปี 2022 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์หรือว่าโทรเบอร์ติดต่อที่บาทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ฟรีนะคะ คนซื้อเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลย สำหรับวันนี้นะคะบาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะพาไปรีวิวรถคันไหนในร้านของเรานะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ